หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชนายกรัฐมนตรีไทยคนที่หกของประเทศไทย ศาสตราจารย์พิเศษหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยสี่สมัย ผู้ร่วมก่อตั้งและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก่อนเข้าสู่วงการเมืองเคยเป็นผู้พิพากษาและเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกามาก่อน หม่อมราชวงศ์เสนีเกิดที่ค่ายทหารในจังหวัดนครสวรรค์เวลาใกล้รุ่งเป็นโอรสในพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบกับหม่อมแดง ชื่อเสนีหมายถึงทหารหรือเสนาบดี ชีวิตครอบครัวสมรสกับท่านผู้หญิงอุศนาปราโมชมีบุตรชายหญิงสามคนบุตรชายได้แก่หม่อมหลวงเสรีปราโมชถึงแก่กรรม หม่อมหลวงอัศนีปราโมชองคมนตรีในรัชกาลปัจจุบัน และบุตรหญิงได้แก่หม่อมหลวงนิยนาปราโมชถึงแก่กรรม หม่อมราชวงศ์เสนีมีน้องชายที่มีชื่อเสียงคู่กันคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีความสามารถในหลายสาขาโดยสื่อมวลชนนิยมเรียกท่านทั้งคู่ว่าหม่อมพี่หม่อมน้อง การศึกษา ปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ที่วิทยาลัยวอสเตอร์มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดประเทศอังกฤษ สำเร็จการศึกษาด้วยคะแนนระดับเกียรตินิยมอันดับสอง ชีวิตการงานช่วงหลังของการรับราชการได้ย้ายไปกระทรวงการต่างประเทศและได้รับแต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกเข้าสู่ประเทศไทย หม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมชได้ประกาศนโยบายเป็นอิสระ ไม่ขึ้นกับรัฐบาลในประเทศไทย จึงถูกตัดสัญชาติไทยจากรัฐบาล และได้รวบรวมคนไทยในต่างประเทศ จัดตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้น เพื่อต่อต้านญี่ปุ่นอย่างลับๆโดยปฏิบัติการติดต่อกับฝ่ายสัมพันธมิตร การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุด หม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมชเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันในฐานะหัวหน้าเสรีไทยสายสหรัฐอเมริกา ได้รับเชิญให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากนายควงอภัยวงศ์เพื่อเจรจากับประเทศอังกฤษ เกี่ยวกับสถานะของประเทศไทยที่เป็นฝ่ายเดียวกับสัมพันธมิตร ภายหลังการประกาศสันติภาพ โดยรัฐบาลนายควงอภัยวงศ์เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สอง พันสี่ร้อยแปดสิบแปด ให้การประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรของรัฐบาล จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นโมฆะ โดยเดินทางกลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถทางภาษา ตลอดจนความเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณี และระบบกฎหมายตะวันตก เจรจากับฝ่ายสัมพันธมิตร ที่ในครั้งแรกประเทศอังกฤษ ได้ยื่นข้อเรียกร้องให้ประเทศไทย เป็นเมืองในอานัต แต่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชสามารถเจรจาให้ไทยหลุดพ้นจากการเป็นเมืองในอานัตอังกฤษได้สำเร็จ โดยอังกฤษและไทยได้ลงนามในความตกลงสมบูรณ์แบบเพื่อยุติภาวะสงคราม ระหว่างไทยกับบริเตนใหญ่และอินเดียที่สิงคโปร์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีใจความสำคัญคือ ไทยต้องคืนดินแดนในบรายูและรัฐฉาน ที่ได้มาระหว่างสงครามให้แก่อังกฤษ และต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ทรัพย์สินของอังกฤษ ที่ถูกไทยยึดครองระหว่างสงคราม เป็นข้าวสาร หนึ่งจุดห้า ล้านตัน ชีวิตหลังการเมือง หลังจากเหตุการณ์ หก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้ว คณะปฏิรูปการปกครองที่นำโดยพลเรือเอกสงัดชรออยู่ ต้องการจะให้ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป แต่ท่านได้ปฏิเสธ หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชจึงได้วางมือจากการรับตำแหน่งทางการเมืองอย่างถาวร แต่ยังรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปอีกระยะ วาทะหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช การปกครองบ้านเมืองมีสามวิธี ด้วยอำนาจ ด้วยอามิส หรือด้วยอุดมคติ การเมืองที่มาด้วยอำนาจ ย่อมโค่นล้มไปด้วยอำนาจ อามิส วันหนึ่งหมดไม่มีจะให้ และให้สักเท่าใดก็ไม่พอสำหรับผู้รับ อุดมคติเท่านั้นที่จะยังยืนอยู่ได้ แม้ตัวผู้ปกครองจะล้มหายตายจากไป สัจจะตามอุดมคติจะยังอยู่